สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบีมพลังใบขอโทษแล้วปมขับรถหวาดเสียวยันไม่ได้เมาแล้วขับพร้อมปรับปรุงตัววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าจากกรณีที่โลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของบีมศรัณยูดาราพิธีกรชื่อดังกินใบกระท่อมแล้วขับรถและเรือด้วยความน่าหวาดเสียวต่อมาพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าได้สั่งการให้กองบังคับการตำรวจจราจรหรือบกจรในโรงพักในท้องที่ตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ทราบว่าเหตุเกิดขึ้นท้องที่ใดเบื้องต้นทราบว่าเหตุเกิดบนถนนจรัญสนิทวงศ์และบริเวณใกล้เคียงย่านธนบุรีซึ่งกำลังตรวจสอบว่าเกิดเมื่อใดบ้างเนื่องจากเหตุอาจเกิดต่างกรรมต่างวาระหากทราบแล้วจะเรียกเจ้าตัวมาสอบปากคำและแจ้งข้อหาต่อไปนั้นล่าสุดบีมศรัณยูก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าพาดหัวข่าวแรงจัดบีมขอน้อมรับเรื่องการขับในทางร่วมนะครับและการใช้มือเดียวในการขับขี่หรือการถ่ายทำที่ดูอันตรายบีมจะปรับปรุงพัฒนาความรับผิดชอบต่อสังคมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับแต่ผมไม่ได้เมาแล้วขับรถเสยตามที่สำนักข่าวหลายหัวแชร์ไปนะเดี๋ยวเราคุยหลังบ้านกันนะครับพี่ๆกราบขอบพระคุณและขอบคุณคำด่าทอที่ทำให้ผมพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นไปในสังคมครับบลอแต่ความบ้ามันเป็นจิตวิญญาณผมลดได้ปรับได้แต่ผมเปลี่ยนตัวตนไม่ได้ครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ